ก็เพราะว่าตัวเองมีความผิดปกติมีการถ่ายมีเลือดสดแต่ว่าเวลานั้นเราก็ไม่ทราบว่านี่คืออาการของริดสีดวง ครับชื่อราชันนะครับผมชื่อเล่นเหน่งอายุ56ปีครับผมอาการก่อนรักษาเมื่อ10ปีที่แล้วนะก็เพราะว่าตัวเองมีความผิดปกติมีการถ่ายมีเลือดสดแต่ว่าเวลานั้นเราก็ไม่ทราบว่านี่คืออาการของริดสีดวงก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรก็ปล่อยก็เลยไม่ได้ไปพบแพทย์ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีประวัติการรักษาริดสีดวงเลยนะฮะหลังๆมาเนี่ยอาการเริ่มรุนแรงขึ้นนะครับจากเลือดสดเนี่ยก็จะมีความถี่มากขึ้นแล้วก็เนื่องจากว่าริดสีดวงเนี่ยมันเป็นโรคที่เราไม่สามารถมองเห็นสังเกตได้ง่ายนะครับเราก็เลยไม่ทราบว่าความรุนแรง มีมากน้อยขนาดไหนแต่ว่า เมื่อผ่านมาหลายปีเนี่ยเรามีความลำบากในการขับถ่ายก็จะมีก้อนติ่งนะฮะปลิ้นออกมาที่ไม่ค่อยจะสะดวกในการใช้ชีวิตนะครับว่าตัวเองก็ต้องทำงานขั้นตอนรักษานะฮะคุณหมอก็ได้มาให้คำแนะนำนะครับก็คือว่าเราต้องเตรียมตัวนะครับคุณหมอก็จะมาบอกนะฮะว่าวิธีการรักษาก็จะใช้วิธีการ บล็อกหลังนะฮะหลังผ่าตัดนะครับในช่วง1สัปดาห์แรกเนี่ยก็จะมีอาการเจ็บที่แผลนะฮะแต่ว่าก็มีการดูแลตัวเองอยู่ก็พยายามที่จะหลีกเลี่ยงนั่งไม่ให้เกิดการกดทับคุณหมอก็แนะนำว่าให้จุ่มในน้ำอุ่นนะครับวันละครั้งแต่ว่าผมก็จุ่มทั้งเช้าแล้วก็ตอนเย็นรู้สึกว่าอาการปวดก็ทุเลาลงตอนนี้แผลแห้งสนิทนะฮะการขับถ่ายกลับมาปกติมหัศจรรย์ <laughs> บอกตรงว่ามหัศจรรย์ว่าเราทนอาการนี้มาได้เป็น10 ปีนะชีวิตเราดีขึ้นกว่าเดิมมากมายที่ตัดสินใจมารักษาที่นี่ก็จริงๆแล้วผมเป็นลูกค้าที่นี่อยู่แล้วนะฮะมาโดยตลอดเปาโลสมุทรปราการก็ถือว่าเป็นโรงพยาบาลอันดับต้นๆของจังหวัดนี้อยู่แล้วนะฮะก็ค่อนข้างเชื่อมั่นในการรักษาสำหรับตัวเองแล้วเนี่ยผมถือว่าริดสีดวงเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่น่าละอายเลยนะครับเมื่ออยู่กับเราแล้วไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นนะฮะชีวิตเราไม่ได้ดีขึ้นเราก็ต้องเอาออกไปนะก็อย่าได้อายนะครับก็มาพบแพทย์รักษาแต่เนิ่นๆนะครับอาการก็จะได้เบาลงหรือว่าการรักษาก็จะง่ายขึ้นเร็วขึ้นและก็ปลอดภัยยิ่งขึ้นนะครับ